เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ซื้อขายได้ 100%เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม 50,000 คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง God USOPP X2 ไว้ด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็ถึง 800 ซับแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะไว้ลงคลิปเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับก็อย่าลืมไปติดตามด้วยทั้ง 2 ช่องเลยนะครับทั้งช่อง God USOPP ตรงนี้นะครับแล้วก็ God USOPP X2 นั่นเองนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมนะผมจะมาสอนเล่นกิจกรรมปล่อยโคมลอยนั่นเองนะครับเกี่ยวกับการกรอกโค้ดนะทุกคนเพื่อรับสกินระดับ Legend แบบฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นนั่นเองนะครับผมนะก็เล่นไม่ยากนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมไปกันเลยโอเคนะครับผมนะก็เข้ามาที่กิจกรรมนะครับผมนะเราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้เนาะก็จะมีเทศกาลปล่อยโคมนั่นเองนะครับผมในกิจกรรมในนี้จะมีเยอะมากเลยนะทุกคนตั้งแต่งานเนี่ยเห็นไหมงานปีใหม่เกาะหมอกนะครับผมนะปล่อยโคมลอยนะครับยังเหลืออีก6กิจกรรมเลยนะครับผมนะหมวดใหม่เลสซิ่งในตรงนี้นะครับแล้วก็มีกำจัดปีศาจนะครับผมนะเป็นไอเทมพิเศษเนาะอันนี้ก็ยังไม่เข้านะครับฝนอั่งเปานะครับผมอันนี้แบบพี่ๆเขาบอกว่าน่าจะเป็นสกินของอลิสนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะมาหรือเปล่ายังไงก็รอติดตามนะครับผมแล้วก็มีล็อกอินรับฮีโร่นะครับผมแล้วก็มี ROV สมรภูมิรักนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเนาะสกินใหม่ของไอรีนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเราก็คลิกไปเลยเนาะเราก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับเทศกาลโคมลอยนั่นเองนะครับผมทำไมผมไม่กดเข้าตรงนี้วะอ่านง่ายกว่าต้องเยอะนะครับผมโอเคกิจกรรมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรต่างๆนะครับเป็นเนี่ยเห็นไหมเกาะแห่งหมอกอะไรเงี้ยเราก็กดรับได้เลยนะครับกิจกรรมนี้มีแค่นี้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ปล่อยโคมลอยเนาะมันจะมีเยอะอยู่นะครับผมเรากดเข้าไปเนาะนี่มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับปล่อยโคมลอยรับไอเทมนะครับแชร์คำอธิษฐานอะไรต่างๆเนาะก็วิธีการง่ายมากๆเลยนะครับก็ล็อกอินนะครับ1วันนะครับผมนี่ได้มา10เหรียญเทศกาลปล่อยโคมนะครับผมนะแล้วก็มีนี่เล่น1เกมก็ได้มาอีก10นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนะส่วนตรงนี้เนาะก็เพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าตะเกียบทำไมผมมี26เฮ้ยผมมี23แต่ทำไมเนี่ยผมมา26เพราะว่าผม <laughs> แอบไปทำในรหัสรองนั่นเองนะครับผมนะวิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะครับเนี่ยเราก็กดเข้ามาเนาะเราก็กดเลือกรูปแบบได้เลยนะครับผมนะผมจะเอารูปแบบที่3เนาะแล้วก็กดยืนยันครับผม นี่นะครับผมนะมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นปะเลือกโคมลอยที่ต้องการนะครับเนี่ยเราได้ประมาณนี้แล้วก็ทำอ๋อเราจะเก็บไปเรื่อยๆนะทุกคนวันหนึ่งมันก็น่าจะได้เรื่อยๆนะทุกคนน่าจะล็อกอินวันหนึ่ง1/1เนี่ยผมว่าพวกเนี้ยก็น่าจะได้รับอีกนะครับผมนะแต่เกิดสมมติมันไม่ได้ก็ต้องทำภารกิจตรงนี้แทนนะครับผมนะอันนี้ก็แบบผมได้ทำมาด้านหนึ่งแล้วทำก็ต่อไปเรื่อยๆทุกคนเนี่ยเห็นไหมพอสุดท้ายเปิดคำอธิษฐานหลังวันที่14นะครับอันนี้ก็จะเป็นสกินระดับ Legend ตามนี้เลยนะครับผมนะที่เขียนขึ้นมาไว้ตรงนี้ก็จะมีสกินของจินน่านะครับเรียวมะแล้วก็มาลอดนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆอยากเลือกตัวไหนกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมนี่เดี๋ยวส่วนทำภารกิจนะครับผมนะก็ไม่ยากเลยนะทุกคนนี่เรากดมาตรงนี้นะครับผมนะเราก็กดคัดลอกแค่นี้นะครับผมนี่เห็นไหมเราก็คัดลอกเนี่ยเราก็ไปให้ใครก็ได้นะครับที่ไม่ใช่เพื่อนด้วยนะครับผมแต่ว่ามันจะมีตรวจสอบรายชื่อเพื่อได้คะแนนนะครับคือสำหรับบางคนที่แบบไม่ได้เข้าเล่นนานๆหรืออะไรเงี้ยเราจะได้10คะแนนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เป็นเพื่อนเราอยู่แล้วในเกมมันก็จะได้อยู่ดีนะครับแต่จะได้3คะแนนนั่นเองนะครับผมแบบคือแบบมันจะได้น้อยกว่าคนที่แบบไม่ได้เข้าเล่นนานๆนะประมาณนั้นนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าแบบไม่ได้เป็นเพื่อนกันใส่ให้กันมันจะได้หรือเปล่าเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะไปลองกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้แล้วกันเพื่อนๆก็ลองไปใส่ดูนะครับใครอยากได้ก็ทิ้งไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยใส่ให้ด้วยเนาะวันหนึ่งนะครับผมนะมันก็จะได้ทั้งหมด25คะแนนนั่นเองนะครับผมนะมันจะจำกัดแค่นี้เนาะเราก็ต้องแบบมาเก็บเรื่อยๆทุกวันนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าไม่เก็บทุกวันก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้สกินนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าล็อกอินกับเล่นเกมมันจะได้แค่10ใช่ไหมทุกคนเราต้องทำกิจกรรมชวนเพื่อนด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ชวนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ทำเขาเรียกไงทำไปรอบๆแต่ละรอบผมว่าน่าจะใช้25เหรียญนั่นเองนะครับเนี่ย25ไอตาสัญลักษณ์มังกรเนี่ยมันก็น่าจะเปิดไปเรื่อยนะครับเนี่ยคำอธิษฐานที่1คำอธิษฐานด้านที่2 3 4นะครับผมแล้วก็เขียนข้อความอวยพรด้านที่5นะครับอันนี้คือแบบผมมองว่าน่าจะแบบเขียนอะไรไปก็ได้แต่เราก็น่าจะได้เลือกรับสกินทั้ง3สกินนี้นะครับแต่ว่าเลือกได้แค่1สกินเนาะอันนี้ผมที่ผมคาดเดาเนาะแต่ไม่แน่อาจจะมีมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับผมเนาะแล้วก็จุดไฟนั่นเองนะครับปล่อยโคมลอยขึ้นฟ้าแล้วเราก็มารับสกินได้ในวันที่14นั่นเองนะครับผมนี้ผมมองว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้กันแล้วนะครับผมเพราะว่าผมน่าจะพูดละเอียดแล้วนะครับกิจกรรมปล่อยโคมลอยก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถแชร์ได้นั่นเองนะครับผมโอเคน่าจะประมาณนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมรายละเอียดก็จะมีตามนี้นะครับสามารถเปิดรายการคำอธิษฐานได้วันที่14นะครับคุณจะได้รับรางวัล1อย่างจากรายการของขวัญนั่นเองเห็นไหมทุกคนอย่างที่บอกเลยนะครับแล้วก็ทำภารกิจรายวันนะครับเพื่อรับพลังงานซึ่งต้องใช้ในการสร้างโคมลอยนั่นเองสรุปว่าไอ้ล็อกอินอะไรเงี้ยก็จะมาทุกวันนั่นเองนะครับผมนะโคมลอยจะมีทั้งหมด5ด้านนะครับซึ่ง 1-4 จะใช้คำอธิษฐานส่วนด้านที่5จะใช้สำหรับเขียนอวยพรก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะน่าจะเคลียร์แล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็ต้องใส่โค้ดให้กันนะครับผมถ้าเกิดไม่ใส่ให้โค้ดให้กันก็น่าจะไม่ได้สกินระดับ Legend ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ใครอยากได้ก็ช่วยกันละกันนะครับส่งมาให้ผมด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยกดด้วยเนาะโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับผมนะส่วนต่อไปก็น่าจะรออีกนะครับซึ่งเส้นหมดใหม่เนี่ยก็จะมาวันที่8นะครับกำจัดปีศาจร้ายมาวันที่13เลยนะครับ ฝนอั่งเปานะครับก็มาวันที่ 13 เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ล็อกอินเนี่ยก็มา 13 ด้วยนะครับผมฝนอั่งเปานี่มาแค่ 13 ถึงวันที่ 14 เองนะทุกคนมาวันเดียวเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็สมรภูมิรักมาวันที่ 12 นั่นเองนะครับถึงวันที่ 20เนาะแล้วก็สกินใหม่มาวันที่ 11 ถึง 28 นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่ากิจกรรมต่างๆเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ละกันนะครับสำหรับบางคนที่เล่นไม่เป็นเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะส่วนสกินที่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันสกินที่1นะครับผมนะก็จะเป็นสกินของมาลอตตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นสกินระดับ Legend นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถที่จะเลือกรับได้นั่นเองนะครับผมตัวต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นสกินของเรียวมะตัวนี้นะครับผมมองว่าสกินตัวนี้เพื่อนๆน่าจะมีกันครบแทบทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าสกินเรียวมะตัวนี้คือแบบแจกบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็รีบเลือกได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าครั้งต่อไปเราจะได้ไปเลือกตัวอื่นนั่นเองนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผมนะก็จะเป็นสกินตัวนี้นะครับแต่ว่าสกินตัวนี้จะเป็นสกินระดับ Epic นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นสกินของจินน่านั่นเองนะครับที่คุ้มๆก็จะมีสกิน2ตัวนะก็คือมาลอตกับเรียวมะนั่นเองนะครับผมนะใครที่อยากได้ตัวไหนสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ก่อนจะไปอีกรอบนึงนะครับผมนะก็มีสกินใหม่เข้ามานะครับผมนะนี่เป็นสกินของ Firebud นะครับเป็นสกินของลูอี้นั่นเองนะครับเป็นสกินระดับ Limited ด้วยนะครับผมนะสกินนี้คือแบบไม่แพงเลยนะครับผมนะเราเพียงแค่เติมแบบตรงนี้ทุกคนเห็นไหมซื้อตั๋วนะครับผมนะเห็นไหมเปิดเพื่อรับตั๋ว Premium Pass นั่นเองนะครับผมนะเห็นไหมแค่นี้แล้วเราก็ล็อกอินปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะก็มาที่ตรงนี้นะครับร้านค้าเนี่ยแล้วเราก็ล็อกอินตรงนี้ไปด้วยนะครับล็อกอินตั๋วอันนี้คือเราจะได้รับฟรีนะคนแต่ว่าตรงเนี้ยเราต้องซื้อนะครับเนี่ยเราก็ซื้อไปได้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็มาเก็บตามนี้เลยนะครับผมนะก็กิจกรรมนะครับจะมีตั้งแต่วันที่2เนาะถึงวันที่ 15 นั่นเองนะครับผมนะก็นี่ไล่กันเลยนะครับผมอันที่1ก็จะเป็นกล่องชิ้นส่วนรูนนะครับ2นะครับเป็นบัตรชิ้นส่วนสกิน3นะครับเป็นตาอัญเชิญส่วนประกอบสกินนั่นเองนะครับผมนะเห็นไหมก็คือแบบได้สกินตัวนี้อีกแล้วยังมีเปลี่ยนชุดอีกทุกคนเลยโคตรคุ้มนะครับผมนะ4นะครับผมนะเป็นกล่องชิ้นส่วนรูน5นะครับผมนะเป็นนี่เป็นตัวสกินของไฟบัตลูอี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็6จะเป็นกล่องชิ้นส่วนรุ่นแล้วก็7นะครับผมนะก็จะเป็นตาเชิญส่วนประกอบสกินนะครับก็คือจะเป็นชุดนั่นเองนะครับไอ้ส่วนอันแรกก็น่าจะเป็นปีกนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ก็บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับใช้แค่35คูปองเองนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็สามารถที่จะมาจัดกันได้เลยนะครับผม
โฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ที่เว็บนะครับมุมเกมช็อปนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นเว็บนะครับเติมเกมออนไลน์นะครับแล้วก็มีบริการอื่นด้วยนะครับที่เราจะไปเติมเกมกันนะครับเราก็ต้องไปเติมเงินเข้าแอปกันก่อนนะครับผมนะก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับในนี้เนาะแต่ว่าวันนี้เนาะผมจะเติมเป็นพร้อมเพย์นะครับผมนะ internet banking นะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราอยากจะเติมนะครับผมแล้วก็กดยืนยันการทำการแล้วก็กดนี่มานะครับตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับแคปหลักฐานการโอนไปด้วยนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรงี้นะครับผมจะสามารถที่จะไปเอาเงินคืนได้นั่นเองนะครับพอโอนเสร็จเนาะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็โอนไปแล้วนะครับผมเนาะก็ไปเติมเกมกันเลยครับผมนี่แล้วก็มาที่เติมเกมออนไลน์อัตโนมัตินะครับแล้วก็ ROV นะครับผมนะวิธีการง่ายมากๆนะครับเพียงแค่กรอกนะครับ Open ID แล้วก็กดมาที่ปุ่มตั้งค่าในเกมนะครับคัดลอกนะครับผมแล้วก็กดค้างนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยผมนี่ตอนนี้ผมก็ไปแอบคัดลอกมาแล้วแหละทุกคน <laughs> แล้วก็ใส่ไปเลยผมนี่490เครดิตนะครับก็กดยืนยันไปครับผม โอเคนะครับผมนะเพียงแค่นี้น้องเงินเติมคูปองนะครับผมนะก็จะเข้าไปในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากเว็บบูมเกมช็อปไว้ด้วยนะครับผมเนาะ
โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะผมมองว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับสกินกันทุกคนนะผมมองว่าผมน่าจะพูดละเอียดแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ